เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมของ Genshin Impact ครับ บอกเลยครับว่าณตอนนี้เกมนี้ครับได้เปิดทดสอบให้เกมเมอร์ชาวไทยเนี่ยได้รับการทดสอบแล้วนะครับผมทั้งในมือถือและ พี ซี นะครับ แต่ต้องบอกก่อนครับว่าเฉพาะผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นครับถึงจะสามารถได้รับการทดสอบเข้าเล่นได้นะฮะ และผมคือหนึ่งในนั้นนะครับผมโคตรโชคดีเลยฮะ ส่วนคนที่ไม่ถูกเลือกครับก็ไม่ต้องเสียใจไป เดี๋ยวรอ Open Beta เปิดก็ได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่นะครับผม แต่ตอนนี้ผมพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่การผจญภัยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมกดไลค์ครับ และไปผจญภัยพร้อมกับผมได้เลยครับ จัดไป และแล้วการผจญภัยก็ได้เริ่มต้นขึ้น ดังนั้นสิ่งที่คุณพยายามจะบอกก็คือ คุณตกมาที่นี่จากโลกอื่นงั้นเหรอ อ๋อ นี่คือเราเหรอครับ ที่เป็นดาวตกเนี่ยสองดวง ใช่ไหม ผ่านเมืองไปครับ แต่เมื่อคุณต้องการจะไปจากที่นี่ไปยังโลกถัดไป คุณกลับถูกขัดขวาง ด้วยพระเจ้าที่ไม่รู้จักอโนกอด เธอคือ การเดินทางของเจ้า มันต้องสิ้นสุดที่นี่ เธอคือเจ้ามารมากกว่าพระเจ้านะเนี่ย เธอเป็นใครน่ะ ข้าคือกฎผู้ค้ำจุนแห่งสวรรค์ และความยโสของมนุษย์มันต้องจบลงตรงนี้ มาโหดเลยอะ มาถึงนี่เธอใส่ skill เราก่อนเลยครับ โจมตี เอาละละเอาบ้างแล้ว ต้องสวนหน่อย เราพยายามบินหลบหลีกการโจมตีแบบสุดชีวิต สองประสาน แล้วก็นี่ฮะ โอ้โห เกิดเป็น Genshin Impact ครับ เอาอ๋อ นี่คือเราต้องเลือกนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ ระหว่างหญิงและชาย เอ่อ ผมคือผู้ชายอ่ะ ผมขอเป็นผู้ชายแล้วกันนะครับ ผู้หญิงนี่ไม่ไม่เอา <laughs> โอเค มา ผู้ชายฮะ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ชื่อเราก็เป็นชื่อ Channel ไปแล้วกันนะฮะ ง่ายๆเลย confirm เอาละเว้ย เริ่มต้น เธอเล็งมาหาเรา เราหลบได้แต่ ลูมิน ถูกดูดกลืนครับ เข้าไปในกล่องสี่เหลี่ยม The Cube งามไส้แล้วไหมล่ะ เจอแบบนี้เข้าไปเราข้างเลยครับ เปิดโหมด Berserk คือถ้าเราเลือกผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายก็ถูกกลืนแน่ๆเลยนะครับ แล้วเหมือนความมืดนั้นจะอ้าวมาแล้ว เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป คือน้องสาวเขากลับมาก่อน อ๋อ นี่คือน้องสาวเราครับเมื่อกี้เนี้ย และแล้วพระเจ้าบ้านั่นก็จับตัวน้องสาวของข้าไป เธอผนึกอะไรบางอย่างที่ทำให้ข้านั้นต้องสูญเสียพลัง พลังที่ข้าใช้ในการเดินทางไปยังโลกต่อโลก ก็เลยติดกับอยู่ที่นี่ไงล่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้เอง เหมือนนี่คือจุดเริ่มต้นของเราอ่ะ นี่มันก็หลายปีผ่านมาแล้ว เขายังไม่รู้อะไรเลย ข้ายังคงตั้งใจจะค้นหาเธอต่อไป
When I woke,
และเมื่อข้าตื่นขึ้นมาข้าก็อยู่คนเดียวจนกระทั่งข้าได้พบเจ้าเมื่อสองเดือนก่อน ใช่ไพมอนเป็นหนี้คุณเลยแหละตอนนั้นเนี่ยไพมอนเกือบจมน้ำตายแต่เราตกเขาขึ้นมาไพมอนจะเป็นไกด์ที่ดีให้กับเรานะครับอ๋อไกด์นะครับคือทั้งหมดเนี่ยนะครับมันคือการแนะนำตัวละครนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับแต่ตอนนี้เราต้องไปแล้วนะครับผมไปไปออกเดินทางกันครับว่าโลกนี้มีอะไรให้เราค้นหาบ้างครับเออลืมบอกคุณผู้ชมไปครับว่าเกมนี้มีภาษาไทยนะครับผมเราสามารถปรับได้นะครับก็น่าจะเป็นที่ language อันนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกมภาษานี่ครับภาษาไทยใช่แล้วฮะส่วนเรื่องของสำเนียงเนี่ยเสียงภาคอันนี้มีเกาหลีจีนนะครับผมโอ้ถ้าได้ญี่ปุ่นมานี่เฟี้ยวมากเลยเนี่ยเสียงนี่อนิเมะเลยนะครับแต่ไม่มีให้ไม่เป็นไรละกันนะครับเราเอาเป็นภาษาอังกฤษละกันทีนี้ซับก็น่าจะมีซับไทยแล้วนะครับอันดับแรกคือการสอนการเคลื่อนที่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับธรรมดากด shift นะครับเพื่อพุ่งแบบนี้เองนะครับ dash เข้าไป spacebar เพื่อกระโดดนะครับอ่าก็ไกด์ครับตามไกด์ไปก่อนโอเคคุณผู้ชมครับ นี่แค่จุดเริ่มต้นนะฮะคลิกเมาส์ซ้ายเพื่อโจมตี มามา ฟาดฟาดมันคือองุ่นน้ำ <laughs> วุ้นวุ้น วุ้นน้ำแตกตายครับผมก็ถือว่า easy นะครับก็คือการสอนการโจมตีครับบริเวณจุดนี้เข้าใกล้ teleport นะครับแล้วกด F เพื่อปลดล็อก อ๋อนี่คือจุด warp ครับเขาจะบอกวิธีใช้ด้วยนะครับว่าวิธีใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเลือก minimap ที่มุมซ้ายมือของจอเพื่อเปิดเมนูแผนที่โลกขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกจุดที่เราต้องการจะ teleport ไปนะครับผมตามนั่นแหละฮะเป็นระบบ teleport นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะครับก็คือต้องตามทางนี้ไปตามแผนที่ต้องไปคุยกับไพมอนนะฮะนี่เลยวิ่ง เหมือนจะมีค่าความเหนื่อยนะครับคุณผู้ชมตรงหลอดส้มๆเนี่ยเอาละปีนนี่กด spacebar เพื่อปีนนะครับก็ค้างไว้ ยาวๆไปครับด้านหน้ามีน้ำตกว่ะคุณผู้ชมครับโอ้โห ภาพเกมผมว่ามันทำดีนะคือถ้ามี วี อาร์ เนี่ยผมว่าอยู่ทั้งวันยังได้นะครับคือถ้าเป็นออนไลน์ด้วยแบบจะแจ๋วเลยด้านหน้ามีผลไม้ครับตกหล่นเราก็เก็บไป มันคือเหมือนอะไรอะแอปเปิลป่ะแต่เราเหมือนชมพู่มากกว่านะฮะ แล้วก็ตรงมาบริเวณจุดนี้แล้วก็อีกลูกหนึ่งป่ะหายไปไหนละอ๋อนี่ครับนี่ไงคือให้ผมเนี่ยกด Ctrl F ไปยังจุด quest เดี๋ยวก่อนด้านหน้าอ๋อ fairy เรามานี่เลยครับ ทำอะไรอ่ะโอ้โห เมือง นี่คือ Statue of the Seven รูปปั้นของเทพได้กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆในแผ่นดินเป็นสัญลักษณ์ถึงการคุ้มครองโลกจากเทพทั้งเจ็ด ในหมู่บ้านเทพทั้งเจ็ดนั้นเทพตนนี้ควบคุมลมเอาไว้ ถึงจะไม่รู้ว่าที่เธอตามหาจะใช่เทพแห่งลมหรือไม่แต่ว่าที่ฉันนำเธอมาดินแดนของเทพแห่งลมก่อนนั่นมีเหตุผลอยู่นะ อ๋อคือจริงๆมันมีซับไทยผมไม่ต้องอ่านตาม <laughs> คุณผู้ชมก็อ่านแล้วกันนะครับโอเค ทางนี้ ตามเข้าไปครับ นี่คือดินแดนแห่งสายลม ที่เราอยู่กันนะครับ เราต้องไปที่หมู่บ้านเพื่อหาเบาะแสนะฮะแน่นอน จะได้รับคำตอบจากเทพหรือไม่นั้นก็ต้องลองดูก่อนถึงจะรู้เอองั้นเราเร่งฝีเท้าหน่อยแล้วกันเร่งฝีเท้าเฮ้ยด้านหน้าอะไรเนี่ยจิ้งจอกจิ้งจอกตบตบตบ <laughs> เอาจิ้งจอกตายโอ้ได้เนื้อ <laughs> เฮ้ยโอ้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้เนื้อฮะบาปกรรมมาแต่ไกล <laughs> เมื่อกี้เบอร์รี่ด้วยนะครับผม โอเคตามไปครับ ด้านหน้ารูปปั้นนะครับ จริงๆจิ้งจอกอยู่เฉยเขาก็ <laughs> ไม่น่าเลยไม่น่ามาให้เราเห็นเลยใช่ไหมเดินตามไพมอนไปครับนั่นคือ quest ของเราครับ แม่น้ำลำธาร ยังไงต่อไพมอน ว่ายน้ำข้ามได้เลยนะเอาเหรอ ได้ใช่ไหม ปีนเขาว่ายน้ำมันนี่แบกกิวแล้วเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็ค่าความเหนื่อยต้องดูด้วยนะครับ มันเผื่อพอไหมกดชิปเพื่อว่ายเร็วแล้วกัน อ่ะจุดนี้ไงต่อไพมอนว่ามา นี่คือรูปปั้น การ์ตูนหรือเกมวะเนี่ย สัมผัสปุ๊บนะครับมีพลังงานบางอย่างพวยพุ่งขึ้นมา นี่มัน แสงแห่งเทพ มันเข้าตัวเราครับ คือการอัปเกรดใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่ครับเหมือนเป็นการเปิดแผนที่นะครับจากเสาถ้ากดเสาปุ๊บเนี่ยบริเวณแผนที่จุดเนี้ยจะแสดงให้เราเห็นนะครับโอ้ โอ้เธอรับรู้ถึงพลังงานธาตุของโลกใบนี้ไหม ก็ก็ก็รู้อยู่นะพอได้อยู่ ดูเรากับว่าเพียงแค่สัมผัสรูปปั้นนั่นคุณจะได้รับพลังงานของลมเลยนะอ๋อเมื่อกี้ที่เราจับไปนะครับพลังงานลมเนี่ยจะเข้าตัวเราหมดเลยคนบนโลกนี้หากอยากได้รับพลังมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะง่ายเหมือนเธอตอนนี้อ๋อแสดงว่าเรานี่เป็นบุคคลพิเศษนะครับเออแหล่งพลังงานพวกนี้ที่แท้ก็คือ แปลกจริงๆดีกว่ามันแปลกมากแปลก คำนี้ใช้กับเทพเจ้าดูจะไม่เหมาะนะ <laughs> ไม่เหมาะเท่าไหร่เลยครับ จากทางนี้มุ่งไปทางตะวันตกก็จะไปถึงเมืองแห่งอิสรภาพมอนสเตดแล้วเมืองขนาดใหญ่ครับตั้งอยู่ มอนสเตดคือเมืองแห่งลมซึ่งบูชาเทพเจ้าแห่งลมนะครับ หนึ่งในเทพทั้งเจ็ดด้วย เธอผู้ซึ่งสามารถรับพลังจากรูปปั้นเทพนั้นไม่แน่อาจจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่างจากในเมืองนั้นก็ได้นะ หนำซ้ำที่มอนสเตดเนี่ยยังมีพวกนักกวีพเนจรอยู่มากมาย ไม่แน่อาจจะมีข่าวของน้องสาวของเธอก็ได้ ดีละงั้นออกเดินทางกันเลยเอาล่ะกด E เพื่อปล่อยธาตุเฮ้ย องุ่นไฟ วุ้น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 ไฟ แล้วก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนโดน burn นะฮะ คือไอตัวไฟเนี่ยเมื่อมันแตกปุ๊บครับไฟไหม้หญ้าเลย ปล่อยธาตุ อ้อโอ้โห โอ้โหแล้วหญ้านี่เกลียม <laughs> เฮ้ยหญ้าเกลียมคุณผู้ชม <laughs> แจ๋วอันนี้กด Q เพื่อปล่อยทำให้ตาย
These are the
ว้าว
powers you got from the statue of the
นี่คือพลังงานธาตุลมที่เธอได้รับจากอ๋อ Statue of the Seven นะครับ อ่าอิจฉา ฉันเองก็อยากมีวิธีการต่อสู้ที่เท่แบบนี้บ้างจังเลยอ่ะ <laughs> แจ๋วเลยกด เอ็กซ์ ซี เพื่อเปิดเมนูไพมอนนะครับ จดหมายมีอะไรมาเนี่ย จดหมายอ๋อรับของครับคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็จากไพมอนเป็นรับของนะครับ อ่ะเราก็เก็บเก็บเอาไว้ ไปต่อไพมอนอ่า left alternate นะครับจุดนี้ แล้วก็กดดูอ๋อคือการใช้เมาส์นะครับ คือการใช้เมาส์อ่าเราก็ด้านหน้าตรงไป ข้างๆมีนกกระยางใช่ไหมเนี่ย หรือนกกระเรียงวะผมว่านกยุงมากกว่า น <laughs> กอะไรไม่รู้เหมือนกัน เอาละ ต้องรีบๆว่ายครับถ้าเราเหนื่อยเนี่ยอาจจะจมน้ำตายก็ได้ไง เก็บของด้วยเผื่อสำคัญ ตามทางถนนนี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตามคำสั่งของไพมอนเขาเลย ระหว่างทางก็แวะเก็บดอกมงดอกไม้ข้างทางไปนะครับ ตรงจุดนี้ เฮ้ยด้านหน้ามี monster หรือว่าอะไรเนี่ยวูบโอ้โหวูบ ดาดาก้อนโว้นั่นอะไรน่ะ มีบางอย่างที่ใหญ่มากบินอยู่บนท้องฟ้าน่ะ <laughs> มังกร มันบินเข้าไปทางส่วนลึกของป่าแล้วพวกเราต้องเข้าไประวังกันหน่อยล่ะเข้าไปหามังกรเหรอวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ มันคืออ๋อ monster ตื่นเวลสามเลยแบบนี้ต้องฟาดฟาดคือถ้าฟาดเนี่ยมีค่าความเหนื่อยด้วยครับผมสู้ได้ไหมเนี่ย ผมว่าเราน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะมันแกร่งเกินไป แบบนี้มันต้อง นี่ โอ้โหระเบิดไปไหนไหมล่ะ กด G การต่อสู้แนะนำนะครับ ก็ basic basic แหละไม่มีอะไรมากมา พวก monster ฟาด E ดูดกลืนวิญญาณนะฮะปิวขึ้นภูเขาเลยครับ แล้วก็ตายหมดนะครับเรียบร้อย ได้ของด้วยเปิดกล่อง นึกว่าจะตีแล้วแตกนะครับ อ่ะ ตามนั้น แครอทแครอท แล้วก็ในป่านี่อาจจะเป็นด้านหน้าหรือเปล่าเอ่ย ใช่ไหมตามทางไปนะครับ ไม่รู้ว่าลองวิ่งก่อนแล้วกัน ใช่ว่ะใช่ใช่คุณผู้ชมครับใช่ Whispering Woods ผลไม้แครอท อ้าวเจอวุ้นวุ้นเกะกะวุ้นตายเออฮึบ เรียบร้อยวุ้นแตกได้ตังค์ด้วยนะครับ ในวุ้นนี้ตังค์อยู่ด้วยวะ แครอทไม่เก็บเลยครับเอ้านี่แหละ สถานที่ลึกลับในป่าครับ ทุกคนสงสัยมากว่าที่นี่ที่ไหน
Huh? Look at that!
โอ้ย ดูนั่นดิ เสียงเหมือนมังกรหลับนะครับ เฮ้ย มีคนยืนอยู่กับมังกรนะครับ
Don't be afraid.
อย่าได้กลัวไป
It's all right now. I'm back.
สบายใจได้ฉันกลับมาแล้ว
Is he talking
เขากำลังคุยกับมังกรเหรอน่ะ
to a dragon?
โอ้ มังกรคลั่งฮะ
Who's there?
ใครน่ะ มังกรหกปีกเลยว่ะ แล้วก็เหมือน teleport หนีไป ทิ้งภาระไว้ให้กูซะงั้นชิบหายแล้ว <laughs> อ๋อไม่ใช่ครับมังกรก็หนีเหมือนกัน โอ้เกือบไปแล้วเกือบโดนพัดไปซะแล้วเออเกือบเหมือนกัน เรื่องมันแปลกๆนะครับโลกใบนี้มีมังกรด้วยงั้นเหรอเออ
Yeah,
ใช่
Paimon gets why you're worried.
ฉันเข้าใจความกังวลของเธอนะ
Oh,
โอ้นั่นคืออะไรน่ะเออว่ะมันคืออะไรวะน่ะ
there's some kind of shiny red thingy on the big rock over.
เหมือนลูกไฟกระพริบ สีแดงนั่นกระสือเปล่า อยู่บนหินก้อนใหญ่นะ ครับ
Let's go take a closer look.
พวกเราต้องเข้าไปดูใกล้ๆไปกันเถอะเทคลูก
Be careful. Paimon doesn't have a good
Be careful ระวังด้วยนะครับผม รู้สึกไม่ดีเลย เอาละ มันเป็นคิม สันน่ะนะครับ
Paimon's never seen a stone like this before,
ฉันไม่เคยเห็น หินแบบนี้มาก่อนเลยบอกไม่ถูกเลยว่ามันคืออะไรเนี่ยวัตถุแปลกปลอม
so Paimon can't tell what it is. All Paimon knows is that it's dangerous.
รู้แค่ว่ามันอันตรายมากระวังตัวกันไว้ก่อนน่าจะดีกว่าใช่มันแปลกปลอมเกินไป
Best we put it away. Okay, we've got it.
โอเค
Now let's get out of
ได้มาแล้วพวกเรารีบออกจากที่นี่กันเถอะ แล้วก็ทางนี้นะครับเราเหมือนการผจญภัยเวลสามนะครับแจ๋ว ไปไปต่อหมู่บ้านสายลมทางนี้
Hey, you! Stop right there!
ไอ้นี่เธอรอเดี๋ยวสิ ใครมาวะเนี่ย โอ้โหมาพร้อมขาอันขาวผ่อง เธอคือใคร
May the Anemo God protect you, stranger.
ขอเทพแห่งลมจงสถิตอยู่กับเธอนะคุณคนแปลกหน้า
I am Amber, outrider for the Knights of Favonius.
ฉันคือ หน่วยลาดตระเวนของกองอัศวินมีนามว่าแอมเบอร์
You don't look like citizens of Mondstadt.
เธอไม่ใช่คนมอนสเตดใช่ไหม
Explain yourselves.
ถ้างั้นรบกวนแสดงบัตรประจำตัวของเธอหน่อยอ้าว
We're not looking
ใจเย็นก่อนซิพวกเราไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอกนะ พวกน่าสงสัยก็
That's what all the troublemakers say.
พูดแบบนี้ทุกคนแหละอ้าวยังไงแน่วะเนี่ย <laughs> เออเออสรุปคือมึงสงสัยใครเนี่ยสวัสดีฉันชื่อ Ringingz อ่ะ
Doesn't sound like a local name to me.
ฟัง ชื่อดูแล้วไม่น่าใช่คนที่นี่นะชื่อมันแปลกมากเกินไป <laughs> Ringingz อะนะ
And this
แล้วอย่างเจ้ามัดคอตตัว
mascot,
นี้มันอะไรกันนะอ๋อพอดีว่าเป็นเพื่อนฉันเองอะมีอะไรบ้าง <laughs> เออ
what's the deal with it? I mean, we've only been traveling partners for two months, but
เอ่อแม้ว่า เพิ่งรู้จักกันได้แค่สองเดือนอะนะ
we've already become the very best of friends.
แต่ก็ กลายเป็นเพื่อนรักกันแล้วแหละ <laughs>
So To sum it up, you're traveling partners, right?
สรุปก็คือเป็นนักเดินทางใช่ไหม ใช่เราคือนักเดิน ทาง
Well, look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently.
เร็วๆนี้มี มังกรยักษ์ออกมาป้วนเปี้ยนแถวมอนส เตดถ้าคุณเข้าไปในเมืองโดยเร็ว
Best you get inside the city as soon as possible.
น่าจะดีที่สุดนะ
It's not far from here.
ที่นี่อยู่ไม่ ไกลจากมอนสเตดให้อัศวินอย่างฉันไปส่งพวกเธอดีกว่านะโอเคคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมข้าม
I'll escort you there.
dialogue การพูดมามันมันจะพาเราเข้าเมืองเฉยๆไม่มีอะไรมากครับผมก็เลยข้ามๆเลยดีกว่านะครับเป็นการแนะนำตัวด้วยกดสองอ๋อเปลี่ยนตัวละครได้เฉยเดี๋ยวหนึ่งสองกด R เพื่อเล็งนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปโปะเข้าให้ เฮ้ยชาร์จชาร์จ เอาล่ะ แล้วก็กด R อีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาการเล็งออกไปนะครับ
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
อ๋อ เราได้ Silver Sword มาเมื่อกี้ กด C เพื่อเปิดหน้าตัวละครนะครับนี่คือตัวละครแอมเบอร์ใหม่ ส่วนนี้คือตัวเก่าของเรานะครับอาวุธอยู่นี่เมื่อกี้ได้ของมาเนี่ยโอเคเราก็เปลี่ยนอาวุธไปครับ เป็นอันนี้ดาบสองดาวฮะแจ๋วเลยเปลี่ยน ดาบใหม่มามีสีด้วย
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
ต้องตามไปด้าน หน้าครับผม ไปที่เหมือน
Oh, looking for your family?
รูปปั้นนะครับ เรารีบดีกว่า
Uh...
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้าเมืองกัน
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
โอเคระหว่าง นี้ก็คุยกันไปครับ คุณผู้ชมก็อ่าน dialogue ไปแล้วกันนะ
What exactly is it you need to finish doing first? It's simple. You'll understand in a bit.
เก็บของ จุดรูปปั้นบริเวณจุดนี้เฮ้ย
A hilichurl!
จุด teleport save ไว้
Get it!
เราต้องจัดการพวกมันนะครับเป็นทางผ่าน โบ๊ะเข้าให้ เออ ยิงแบบไม่ชาร์จได้นะครับแต่ damage มันจะเบามากเลย
These monsters have been getting too close to the city recently.
นี่ไงแบบชาร์จ แรงกว่าเยอะครับ คือพวก monster เนี่ยมันเข้า
My task this time is to clear out their camp.
ใกล้เมืองมากครับ งานของฉันครั้งนี้คือการกวาดล้างฐานของพวกมัน น่าจะมีฐานอยู่แถวๆนี้ อ๋อนี่ไงฐานมัน ใช่ฐานเมื่อกี้เปล่าเนี่ย เอาแล้วนะโอ้โห อีกดอกหนึ่ง ขอแบบ headshot ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยว้าวว้าวกด G อ่านี่คือการโจมตีธาตุไฟนะครับกด G คือจะเป็นการแนะนำนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะธนูมันลอยตามหลังผมมาเฮ้ยกด E ดิ ปา มันคือหุ่นล่อเป้าใช่ไหมเนี่ย อ๋อหุ่นหุ่น ระหว่างนี้ก็ยิงแล้วกันนะครับ ยิงเอาหุ่นระเบิดเฉย <laughs> เป็นการล่อว่ะ เออ เจ็บเจ็บไปดิ อีกตัวหนึ่งครับสุดท้ายบริเวณจุดนี้เอยอยู่เลยแกเออเอาติดป้อม หน้าไม้เหรอ เรียบร้อยครับ จบแล้วมันคือฐานข้าศึกครับเรื่องกล้วยกล้วย
Nothing to it. Though I've gotta say,
แต่ว่าคิดไม่ถึงเลย
you surprised me a little with your moves there.
ที่แท้คุณไม่ใช่คนจรทั่วไปที่ไม่มีความสามารถในการต่อสู้นี่หว่าเออ
Thanks for the backup.
ขอบคุณที่ช่วยนะรู้สึกไงบ้างล่ะไม่ได้สู้เมื่อกี้นี้ก็ก็เหนื่อยอยู่นะ
How'd it feel?
จะว่าไปพวกฮิ เรชัวเนี่ยถึงมาโผล่อะไรแถวนี้มันต้องมีลับลมคมในแน่ๆดูจากท่าทางเอาละครับไปกับเขาฮะขอเปลี่ยนเป็นตัวเราละกันนะครับผมกด
How is it the Hilichurls ended up?
G การต่อสู้แนะนำก็เป็นระบบ skill ของแอมเบอร์เขาอะนะครับเมื่อกี้นี้ อ่ะเราก็ทางนี้แหละครับใช่ไหมต้องเปิดกล่องก่อนปะ กล่องไม่เปิดได้ไหมเนี่ย เหมือนจะต้องเปิดนะครับโอเคก็เปิดกล่องมา ก็ได้ของได้อะไรมานะครับ กด C เพื่อเปิดหน้าตัวละครให้เราเปิดมาเพื่อแล้วก็ Artifact นะครับ อ๋อเป็นการเหมือนอารมณ์เหมือนใส่ของเสริมนะครับแล้วพลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้ไงเซตนี้เซตสองเซตสี่ถ้ามีครบสี่ชิ้นเนี่ยจะเพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับอ๋อสวมใส่ไปแล้วกันนะแจ๋ว เป็นของติดตัว เอาละเราก็ ไปตามจุดครับอันนี้คือต้องเข้าเมืองแล้วนะครับผม เข้าเมืองถ้าหล่นจะตายไหมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเลือดไม่ลดว่ะแสดงว่ามันมันเตี้ยนะครับ เข้าเมืองด้านหน้า อารมณ์เมืองนี่แบบโคตรยิ่งใหญ่เลยครับ เนี่ย แม่
Let's make an offering and see if the gods respond.
เฮ้ยตรงนั้นเนี่ยมีใครทำอะไรกันอยู่อ่ะหอมจังเลยอ่ะ เออทำอะไรวะ ทำกับข้าวอะครับลิน อาหารจานต่อไปทำอะไรดีนะอ๋อพวกเธอเองก็เป็นนักผจญภัยแถวนี้งั้นเหรอ เราเป็นแค่นักเดินทางที่ผ่านมาน่ะกำลังหิวโหยแล้วก็อ่อนแรงด้วยถ้าไม่รังเกียจแล้วก็เธอช่วยทำให้ท้องเราอิ่มได้ไหมปลาสลิดไข่ดาวที่หนึ่ง <laughs> เพื่อนร่วมทางของฉันก็ทำอาหารเก่งนะใช่ไหมถูกต้องฉันก็ทำอาหารเหมือนกัน โอเคโอ้ติดไฟแล้ว อ๋อนี่เหมือนมันคือการทำอาหารน่ะนะครับ ต้องทำไหมเนี่ย ต้องทำนะครับก็คือคุยกับดินก่อน ไปหาส่วนผสมมารีบไปที่หม้อตรงนั้นสิไปที่หม้อปรุงอาหาร เอ่อทำอะไรวะเนี่ยมัสลูมเห็ดเสียบไม้นะครับ ก็คือส่วนผสมมีเห็ดแล้วก็เหมือนเนื้อปรุงอาหาร เนื้อเรานี่ได้มาจากจิ้งจอกตัวนั้นแน่ๆเลยครับ ปรุงอาหารมา สุกกำลังดีประมาณนี้สมบูรณ์ ได้มาครับเห็ดไม้เนื้อ แล้วก็ของหมดครับวัตถุดิบไม่เพียงพอเอาเป็นประมาณนี้ป่ะสเต็กนี่ไงสเต็กได้อยู่ปรุงอาหาร เอาละขอสุกแบบนี้ เรียบร้อยครับพอแล้วมั้งเนี่ย ไปดีกว่าครับผมเดินทางต่อครับ คือเหมือนอาหารเนี่ยก็จะแบบว่าเพิ่มเลือดอะไรอย่างงี้ป่ะเพิ่ม status นะครับ อาจจะอาจจะ เฮ้ยนี่มันสะพานแห่งลมนี่หว่าเนี่ยทางเข้าเมืองมอนสเตดครับผมนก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 มันคงจะก็แควกแควกแควกบินหนีไปโอเคไป อยู่ก็อึเต็มไปหมดเลยขออาหารกินอยู่นั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะเคยตัวเอานะเข้าเมืองหวัดดีทหารยามยืนเมื่อยไหมลอเรนซ์กับใครไม่รู้เมื่อกี้นี้ เอาละครับเราถึงมอนสเตดเรียบร้อย อ๋อก็จะเป็น cutscene แนะนำเมืองนะฮะกังหันลม ก็ดูเพลินๆแล้วกันนะครับผม เทพเจ้าแห่งสายลม เมืองของเทพเจ้าแห่งลม
Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and
โอเคฉันขอ แนะนำอย่างเป็นทางการนะ เมืองกวีแห่งลมและทุ่งดอกแดนดีไลออนนะครับเมืองหลวงแห่งอิสรภาพ ในที่สุดก็ไม่ต้อง
Finally, no more hiding
นอนในป่า
doors.
<laughs> แต่ว่าเราผู้คนในเมืองนี้
But the city folk don't look too cheery.
ทำไมดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวาเลยอ่ะ
Everyone's been put out of place by storm terror recently.
ก็คือตอนนี้เหมือนพวกเขาเนี่ยกังวลเรื่องของพวก Storm Terror อยู่นะครับก็คือมังกร
But everything will turn out fine as long as Jean's with us.
แต่หากมีจีน แล้วเราก็ ไม่มีปัญหาแน่นอน
Jean?
จีนใครวะ
Acting Grand Master of the Knights of Favonius.
รักษาการหัวหน้าของกองอัศวินแฟวเนส จีนคือผู้ปกป้องเมืองมอนสเตดโอเคเราเข้าสู่เมืองเรียบร้อยครับผมกดเปิดเมนู
Defender of Mondstadt.
J ขึ้นมาครับเหมือนเป็นการติดตาม quest นำทางไป เราก็ตาม quest ครับเหมือนจะมีเนี่ย Navigator นะครับผมนำทางไป ก็คือแสงสีทอง ข้างหลังนี่โอ้แม่สาวน้อยเออร์ลี่ เฮ้ยข้าง หลังมี
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
โรงตีเหล็ก ครับ แจ๋วเลย รอบๆเมือง นี่เอาจริงก็เป็น เมืองอะนะครับ
Well, except for the pub in the corner.
ไปวิ่งดี กว่า
Oddly, they don't seem to have been affected. If anything, their business seems to have improved.
ตามทางนี้ ไป ให้เราปีน อ๋อถ้าวิ่งอ้อมเนี่ยน่าจะไกลนะครับ ปีนเลยจบ อ่ามีปฏิกิริยาทางธาตุกด G ถ้าเราอยู่บนพื้นดินเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยครับคือถ้าเข้าในน้ำเนี่ยมันจะมีออร่าพุ่งขึ้นมานะฮะเป็นธาตุน้ำ เนี่ยเห็นป่ะคุณผู้ชมครับ มีน้ำเปียกๆแฉะคือเอาง่ายตัวเปียกวะ <laughs> ใช่ป่าวะไม่น่าใช่ โอเคขึ้นมาอึ๊บ ทำทางต่อไป Navigator หายไปแล้วครับ ก็คือต้องไต่กำแพงเอาง่ายๆ โหยังไง Attack on Titan ถ้ามีเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินี่ใช่เลยนะเนี่ย <laughs> ใช่เลย โอเคทางนี้เหมือนเราต้องไปที่ เขตเมืองชั้นในเขตพระราชวังหรือเปล่า ทางนี้มีน้ำพุด้วยว่ะกดซูมเข้าซูมออกได้ประมาณหนึ่งนะครับ เอาละ ถึงแล้ว แต่ต้องปีนขึ้นไป นี่ <laughs> สไปเดอร์แมน <laughs> ปีนได้ไงวะโอ้โหจะโดดได้ด้วยเอาดิ เก่งปะล่ะ เหมือนค่าความเหนื่อยเราจะหมดแล้วคุณผู้ชมครับ ถึงพอดีเลย เราปีนมาแล้ว สวัสดีครับผม
So, the present I want to give you is
เอาล่ะของ ขวัญที่ฉันจะบอกนั่นก็คือ
a wind glider.
เครื่องร่อนเวหา นี่เลย กด W ขึ้นที่ไปข้างหน้า W Space Bar นะครับเพื่อกางเครื่องร่อน อ๋อ เรามีปีกว่ะ เป็นเครื่องร่อนนะครับปึ๊บ ก็อย่าลืมว่าต้องมีค่าความเหนื่อยนะครับ ฮึบนี่ ร่อนไป This is Angel ลนลนรับด้วยโอเค นะครับเราได้ของใหม่มานะฮะ และแล้ว ความสงบสุขก็ผ่านพ้นไป มีเงาอะไรบางอย่างครอบงำเมืองไว้ครับทำไมท้องฟ้า
The sky.
อุ้ย หกปีก สีน้ำเงิน ตัวเมื่อกี้นี่เลยครับ ตังงานมาก โอ้ว้าว พระเอกนี่ไม่มีความกลัวเลยสักนิดนะครับ ยืนหล่อๆเลยฮะ จงพังพินาศซะ พี่แกเสกพายุลงมาเลยอ่ะถล่มเมืองครับ อ้าไม่นะ เราโดนดูด แย่แล้วแบบนี้ เสียการทรงตัวเล็กน้อย นี่มันอะไรวะเนี่ยมังกรข้างครับถล่มเมือง เอาละเหมือนเราเนี่ยจะต้องสู้อยู่กับอ่ามังกรเนี่ยนะครับ โอเค คือ เราต้องตามมังกรนี้ไปหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับ ต้องต่อสู้ ลำแสงแห่งธาตุ ยิงๆเข้าไป คือเหมือนที่มังกรเนี่ยมันมีเกาะอะไรบางอย่าง ติดที่ลำตัวแล้วก็คอมังกรนะครับ มันคืออะไรกันน่ะ โจมตีไป โอเคเรียบร้อยมังกร เจ็บปวดสาหัสหนีออกไปครับ เนี่ยที่คอมันมีเหมือนผลึกอะไรบางอย่างครับ โอ้ แล้วมังกรก็ผ่านพ้นไปทิ้งไว้เพียงพายุ เรากลับมาแล้ว
Are you hurt?
เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ใครอีกวะเนี่ย โอ้โหมา หล่อเลย
You've actually got the power to go up against the dragon.
นึกไม่ถึงว่าจะมีพลังต่อกรกับมังกรยักษ์ ได้
Are you a new ally?
นายคือแขกของเราหรือว่าพายุลูกใหม่ กันนะ
Or a new storm?
โอ้โห งง <laughs> กำลังอึ้งอยู่ครับกำลังอึ้ง อยู่
Storm Terror is attacking Mondstadt City itself!
สตอมเทเรียร์มา โจมตีมอนสเตดถึงนี่เลยเหรอเนี่ยเคย่า
Kaeya, Traveler, you've come at the right time.
ลิงอิงพวกเธอมาพอดีเลยพวกเราต้องรีบแล้ว
We must...
Hold on, Amber.
รอก่อนแอมเบอร์ตรงนี้ยังมี
Are you perhaps forgetting to introduce us?
คนที่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ใช่ไหมล่ะ
Oh, right.
อ๋อนี่คือเคย่าเคย่าเป็นหัวหน้ากองทหารม้าของ
This is Kaeya, our cavalry captain.
เราน่ะ
These two are travelers from afar.
สองท่านนี้คือนักเดินทางผู้มาจากแดนไกลเนงอิงและไพมอน
From afar.
รู้แค่ว่าจากแดน
Is that all we know of him?
ไกลเองเหรอ
Long story short...
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
Your fight to defend the city against Dra- the acting Grand Master.
เดี๋ยวเราต้องไปที่ศูนย์ บัญชาการหลักของ กองอัศวินนะครับผมโอเคครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับการพูดคุยกับตัวละครใหม่นะครับเคย่าเขาทึ่งในฝีมือเรานะครับเขาก็เลยเชิญเราเนี่ยไปที่ศูนย์บัญชาการหลักของกองอัศวินนะฮะเจอกันครับผมดูหน่อยซิว่าศูนย์บัญชาการเนี่ยจะมีอะไรข้างในบ้างนะครับไป ก็คือด้านหน้านี่ในประตูนี้เลยนะครับ บรรยากาศในเมือง ก็ค่อนข้างจะโอเค
This seems to be the Knights of Favonius headquarters.
มาก เอาละ
Let's head in.
นี่คือกองบัญชาการของกองทัพอัศวินนะครับ โอ้ โหตัวละคร
There have been sightings of Storm Terror outside the city.
สวยมาก เฮ้ยสวยจริงๆนะเนี่ยเอาไปฝรั่ง ฝรั่งหน่อยนะครับ
Once we meet, we must...
เอาเหมือนซับจะไม่มีอ๋อนี่ไงจินเธอรีบเกินไปแล้ว
Jean, what's the hurry?
นะตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะรอเขาอยู่ที่นี่
We agreed to meet here. We just have to wait.
นะ
There have been sightings of Storm Terror outside the city.
ดูเหมือน Storm Terrier จะทำอะไรบาง อย่างอยู่ข้างนอกเมืองนั่นน่ะนะ
Once we meet, we must... Relax.
โอ้คน นี้
I'll lend a hand when the time comes.
เนี่ย แม่มดนี่เด็ดมากเลยเอาจริง <laughs> เสียงเสียงเสียงพากย์ดีมากนะครับจิน
Jean, I've brought
ฉันพาพวกเขามาแล้วนะ ตัวละครสวยมากนะครับบอกเลยสวยมากฉันคือจีนรองหัวหน้าแห่งกองอัศวินและคนนี้คือ
I am Jean, acting Grandmaster of the Knights of Favonius.
ลิซ่าผู้ดูแลห้องสมุดและพวกเรากองอัศวิน
This is Lisa.
ก็เป็นการสนทนากับพวกกลุ่มอัศวินเขานะครับอธิษฐานอันนี้ให้เราทำอะไรต่อเอ่ยก็เหมือนให้กดที่ตรงจุดนี้ครับการอธิษฐานแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นครับผมก็คือกดตรงนี้เหรอใช่ปะอ๋อมันคือการสุ่มตัวละครคุณผู้ชมครับถ้าเราอธิษฐานได้เนี่ยตัวละครพวกนี้ก็จะมาอยู่กับเรานะฮะเหมือนให้เรากดตรงจุดนี้ก่อนครับนี่เลยเอาง่ายคือกาชาปองครับสุ่มตัวละครนะฮะ <laughs> โอ้นึกว่าอะไรดวงดาวตกลงมาอุกกาบาตครับก็ได้ของมาได้เลเวนโบนะครับเอาไว้ให้แอมเบอร์แล้วก็นี่เมจิกไกนะครับกับแอมเบอร์แล้วก็ตัวละครครับผมนี่เลยดาบมาได้ลาซอด้วยว่ะโอ้โหดาบรัวๆดาบอีกแล้วดาบอีกแล้วฮะเราได้สองตัวละครกับอาวุธอีกเยอะแยะเลยครับผมรวมถึงเหมือนจะมีอีกนะครับเนี่ยเป็น Stardust นะครับแปดสิบดวงนะก็ก็เยอะอยู่นะเอาล่ะครับได้ตัวละครใหม่มาสองตัวเลยคุณผู้ชมทั้งหมดเรามีสี่ตัวละครนะครับตัวละครตัวแรกเป็นธาตุลมนะครับแล้วก็แอมเบอร์เป็นธาตุไฟแล้วก็ตัวนี้ครับตัวใหม่เป็นโนเอลนะครับเป็นธาตุหินอีกตัวหนึ่งครับไฟฟ้าลาซอครับผมโอเคคุณผู้ชมครับวันนี้เราไว้กันเท่านี้ก่อนละกันนะฮะก็เล่นให้ดูคร่าวๆนะครับว่าอารมณ์และความรู้สึกเบื้องต้นในการเล่นเกมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะสนุกกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับขอบคุณมากฮะ